ป๋าสั่งอะไรยังแหมรู้ใจจัง
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ต้องเล่นตามนะลูกนะ เล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยง
สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส
เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้น
หนูชอบชอบ
มีวิจารณญาณในการรับชม
เชฟเบิลชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
ผู้ชมที่โลกสวยไม่ต้องดูปิดค่ะ
แต่มีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ปิดค่ะ บอกให้ปิดไงคะ แม่ ดื้อจริงนี่อดทอ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจะอยู่กับรักเก๋เข่ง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  มา ช่วงนี้เหมือน Lucky-king จะน่ารักนะฮะ สิงสู่อยู่แถวนี้ล่ะบอกไปไหนดอก อยู่กับแคชแมเนียเริ่ม เสียงมา มีคะแนนขั้นมา10,000นะคะ อยู่กับ Cashmania เกมค่าย PG ช่วงนี้เกมไม่ค่อยซับซ้อนน่าจะมานะ ในความรู้สึกแม่ โฮระ สวัสดีวันเสาร์ด้วยนะคะ วันเสาร์เหงาได้ไง เฮ้ย Cashmania แมเนียแมเนียแมเนีย โอระกลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนครับถอย รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกนะไปเกมใช้สตังค์จริงเล่นเล่นมีได้มีเสียนะคะลูก เล่นไม่เป็นไม่ต้องหัดเล่นไม่ต้อง อะไรดูเฉยๆ คนเล่นอยู่ได้แล้วต้องเอานะลูกเล่นได้เราต้องเอานะคะ อย่าให้มันแดกนะลูก โดนแดกไม่ใช่เรื่องตลกขำขันนะอีสัตว์ ยังทรงดีอยู่นะคะ ยังอยู่ในจุดคุ้มทุน เกมนี้สามารถแตกได้สูงสุด 1,000 เท่านะคะ50 คือ 50,000 แม่เคยได้ 1,000 เท่านะ แต่ได้ตรง 10 ได้ 10,000
Cashmania.
เริ่ม มาอยู่ในจุดคุ้มทุนแล้ว
Cashmania.
เอ๊ะยังไง เฮ้ย เฮ้ย อะไรเว้ย เฮ้ยทำไมโดดไกลจังวะ
Cashmania.
มันจาก100กระโดดไป500ไอ้เหี้ยไกลเกิน เอ้ย กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุน ถอยก่อนอีห่า ใจไม่ดีแล้วนะเมื่อกี้น่ะ เกมหน้าเดียวแบบนี้มันให้ง่ายๆอย่างนี้นี่แหละ ได้แล้วเอาเท่านั้นถ้าอาการไม่ดีคือหนีอย่างเดียวนะลูก ไม่ถูกเยอะๆวะ เอาไม่ลงด้วย อืม มันอะไร ป้วนเปี้ยนอยู่แต่ทุนนะ ป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวทุน กำไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเนื้อเป็นหนังไม่มีเหรอ อยู่กับรักเก๋แข้ง ชัวร์แน่ ถอนได้ทุกกรณีไม่มีฮีฮาเพียงแต่แว่ตอนนี้แตกก่อนไหม ชัวร์แน่นะคะกล้าพูดแต่ว่า แตกไม่แตกปัญหาเอานะใครเล่นไม่เป็นไม่ต้องหัดเล่นนะดูเฉยๆนะลูก ยังไงคะ ไม่แดกแต่ไม่แตกคืออะไรเอ่ย แต่ไม่แดกถือว่าโอเคนะ เพราะไม่มีนโยบายให้มันแดกอยู่แล้ว8 นาฬิกาค่ะวันเสาร์ เอาเยอะเฉย คูณ15นะคะ มีกำไรแล้ว 3,000 กว่า ถอนเอาเลิกเอากำลังจะบอกว่าถอนเอาเลิกก่อนไหม ฟรีเกมลงเฉย ละเกตแข้ง500รีสแวน อุ้ยลูกอีนอแตก10ยังไงคะยังไงคะทุกนะ500เอา แต่10 25ก็เอา กำไรทั้งนั้น ครั้งสุดท้าย ยังไงเอ่ย เอาค่ะ 4 5 6 7 ก็โอเค ฝากไว้ด้วยนะฮะรักแก่แข้งได้แล้วเอานะลูก ไปแล้วสวัสดีค่ะ